คุณสัตย์คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านนากอกในตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับวันนี้ครับผมจะเข้าป่ากับชาวบ้าน วันนี้เขาจะพาผมไปหาแหย่ไข่มดส้ม ซึ่งจะเป็นช่วงที่ช่วงนี้ยังมีพอหากินได้นะครับแต่ต้องตามผมไปดูครับว่าวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ เขาเป็นอยู่และเขาหากินกับของป่าเนี่ยเขาทำกันยังไงครับ
วันนี้กลุ่มพี่ๆชาวบ้านนากอกจะพาผมไปหาแหย่ไข่มดส้มหรือไข่มดแดงนั่นเองครับ และจุดที่เราจะไปหาจะต้องเดินลัดเลาะสวนทางน้ำขึ้นไป เพราะว่าช่วงนี้กำลังจะหมดฤดูกาลแหย่ไข่มดส้ม ที่เราจะพบรังตามต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มักจะพบว่าขึ้นอยู่ตามริมน้ำครับ วิธีการสังเกตพี่ทองเล่าว่า รังไหนจะมีไข่จำนวนมาก เราจะต้องสังเกตจากใบไม้ที่แห้งและมีใยขาวๆครับ ส่วนอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้แหย่ไข่มดส้ม ก็มีเพียงไม้ไผ่ยาวๆกับถุงกระสอบ เมื่อแหย่ไม้เข้าไปที่รังแล้ว ให้เขย่าครับ เพื่อให้ไข่มดส้มที่อยู่ในรังตกลงไปในถุงกระสอบครับ
ต้องไปดูก่อนครับ ดูไอ้รัง เก่าๆมันจะมีไข่นั่นที่มันขาวๆหน่อย อันที่มันขั้นติดใหม่เข้าใหม่เนี่ย มันก็ไม่มีเยอะ
หมายถึงว่าช่วงที่ข้าวกำลังจะปลูกข้าวเงี้ยเหรอครับ
ไม่ช่วงประมาณมกราเมษาประมาณเมษาปลายเมษามันจะเยอะ
อ๋อมันถึงเริ่มเยอะนี่มันเลยมาหน่อยนึงแล้ว
ใช่ นี่เลยมาหน่อยมันไอ้ ตัวไอ้ลูกมัน ไม่ค่อยมี
เห็นบอกพื้นที่นี้ไอ้ต้นที่มันมีรังมดแดงมันต้องอยู่ใกล้น้ำเหรอพี่เหรอ
มันไม่แน่หรอกครับ มันอยู่ประมาณไกลมั่งใกล้มั่ง มันไอ้ที่มันอยู่ใกล้ๆน้ำเนี่ยมันจะมีไอ้ไข่เยอะ อันที่ไกลหน่อยมันก็
มันก็จะแห้งๆ
ไม่มี
คุณผู้ชมครับ วิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ครับเมื่อกี้เขามีวิธีการเอาไข่มดแดงครับ ซึ่งผมก็ออกค่อนข้างจะแปลกใจ คือชาวบ้านที่นี่เขาจะเอาผ้ายางมาปูครับพอเขาปูผ้ายางเสร็จแล้วเขาก็จะเทแป้งพวกแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวเหนียวลงไปให้มันขาวๆอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็เทไอตัว มดกับตัวไข่ลงไป พอเทลงไปเสร็จแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวมดตัวแม่มันจะวิ่งออก ถามว่าแป้งเนี่ยมันเอาไปใช้ทำเพื่ออะไรเขาบอกว่าเป็นการป้องกันไม่ให้ตัวแม่มันเนี่ย พอหลังจากแตกแล้วเนี่ยมันจะ ต้องคาบไข่ไป แต่เมื่อมันมีแป้งตัวนี้มันก็จะคาบไม่ได้ คือประมาณนี้ครับ แล้วผมก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ ส่วนอาหารพื้นบ้านวันนี้พี่อินจะตำไข่มดส้มให้ผมได้ลองชิมครับ เริ่มจากตำกระเทียม หอมแดงพริกป่นปรุงรสด้วยเกลือและน้ำมะขามเปียก ก่อนใส่ไข่มดส้มเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วตำแค่พอแตกๆครับ
ตวงกับให้เอาได้ไข่มาได้ไข่มาปุ๊บแล้วก็จะใส่กระด้ง ใส่กระด้งแล้วก็มาผัดให้ แมลงที่อื่นๆออกเศษไม้เป็นอะไรพวกนี้ออกให้หมด แล้วก็เหลือแต่ไข่ เหลือแต่ไข่แล้วก็เอามา รวมกันแล้วก็เอามาตำครับที่ว่า ตำไข่มดแดง
พี่ทองพี่อินบอกว่าช่วงที่เราเข้าไปหาไข่มดส้ม เป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ซึ่งกำลังจะหมดฤดูครับ ถ้าอยากจะได้ไข่มดส้มเยอะๆ จะต้องเป็นช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายน รับรองช่วงนั้นไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับ <coughs> วันนี้นะฮะ ตำไข่มดส้มของเราเนี่ยไม่ธรรมดาครับรส ดูแล้ววันนี้เนี่ย ชาวบ้านก็ทำกันง่ายๆ พริกกระเทียมเกลือแค่นั้นเอง แล้วก็ มาทำเอามาใส่กับใบตองพวกอย่างนี้เนี่ยซึ่งรสชาติเนี่ย รสชาติเขาจะต้องเข้มข้นครับจะต้อง เค็มเผ็ด รสจัดๆซึ่งช่วงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่จะปลายฤดูมาแล้ว มันจะไม่ค่อยเป็นเม็ดไข่ตัวเม็ดใหญ่ๆที่เราเห็นนะพี่นะเพราะตอนที่เราเห็นเม็ดเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นเริ่มจะเป็นตัวละ
ไข่เม็ดใหญ่ๆ
มันเริ่มจะเป็นตัวแล้ว ถ้าคุณผู้ชม อยากจะลองชิมอย่างผมนะครับไข่มดแดงที่ไหนหากินได้ครับแต่ถ้าจะให้อร่อยและบรรยากาศแบบนี้ต้องมาที่นี่ครับบ้านนากอกตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ